ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็เลยมา โละป่าแล้วมาเที่ยวป่าเนาะ มาขึ้นเขาเนาะเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นอาณา เขานาเนาะเขานาเขาเจ้าพี่น้องเขาปลูกเนาะ พี่น้องเขาปลูกแล้วเดี๋ยวนี้เขานาก็งามแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักเนาะข้าพเจ้าก็เลยบ่ได้เข้าป่าหรือว่าไปล่าสัตว์เนาะ แต่มื้อนี้จุดเป้าหมายของมื้อนี้จะเป็นมื้อที่นะข้าพเจ้าจะพาทุกๆคนเนาะ มาขึ้นเขาหรือว่ามามาซุ่มเวล เนาะหรือว่ามาเบิ่งเขานาของข้าพเจ้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ เขานาก็งามแล้วเดี๋ยวนี้ บ้านเฮาเนาะ ตัวที่เห็นอันนะเป็นสีสีเหลืองเนาะจะเป็นแม่น้ำโขงเนาะ ฟากพูนจะเป็น ฟากไทยเนาะฝั่งไทยแล้วฝั่งพี่จะเป็นลาวเนาะ ก็ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจวิดีโอต่อไปเนาะ ก็ ก็ใกล้จะฮอดอันนะ ยามที่กองมันต้นแล้วเดือนสิบเนาะเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดก็ น่าจะกองได้แล้ว เพราะว่าข้าพเจ้าก็เคยกองข้าวโพดเนาะแต่กองข้าวโพดไปแล้วฝนตกเนาะก็เลยไม่ได้ไปยิง ก็ให้ขอให้พี่น้องทุกคนเนาะติดตามยาวๆไปแล้วก็ ฮอดอันนะยามที่ข้าพเจ้าไปยิงอันนะ หนูไวหรือว่ายิงกระรอกกินมันต้นเนาะก็ติดตามยาวๆไปเนาะเดือนสิบหรือว่าเดือนสิบเอ็ดเนาะ ว่านนะตัวนี้ ตัวที่เห็นนะนะเป็นสีสีเหลืองเนาะ จะเป็นแม่น้ำโขงเนาะ เดี๋ยวนี้ เขานาก็งามฝนก็ตกเนาะ มื้อวันนี้ฝนก็ตกหนักแต่มื้อนี้ฝนก็เลยบ่ตกเนาะ ก็เลยได้มาเที่ยวป่าหรือว่ามาชมป่าชมวิว ธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะไหนตู้ดัดดาตินะยะได้น้ำคงนะได้น้ำคง เนี่ยเราไปชักเอาเต้เนาะนะ ฝากพูนจะเป็นอำเภอ นะแม่สายนะ เชียงของนะอำเภอเชียงของนะฝากพูน ไปสิไปกินอ้อยตัวนึง ตัวนี้มันก็แดงแล้วตัวนี้ เป็นตัวนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวนี้ครับเจ้าก็ จะมาแนะนำวิธี ลิ้นหรือว่าลิ้นอันนะ ไม้ตัวนี้เนาะ ถ้าว่าเห็นเป็นกิ่งไม้ตัวนี้น่าจะฮู้เนาะภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยครับเจ้าก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่ตัวนี้ภาษามงจะเป็นแบบว่าขี่ดินม้าเนาะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอาณา ส่วนเผ่ามงของเขานี่สมัยแตะกี้แต่ก่อนหรือว่าสมัยผู้เฒ่าผู้แก่นี่ ตัวนี้จะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเนาะ หรือว่า สมัยก่อนนี้ก็ได้ยินหลาย คนนะก็ว่าว่า สมัยตะกี้แต่ก่อนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะบ่มี รองเท้าหรือว่าบ่มีเกิบเนาะใส่ก็เลย ไปตัดไม้ตัวนี้มา มาเยียดเนาะ แล้วดูฝุ่นมาแล้วบ่มีเกิบหรือว่าบ่มีรองเท้าใส่เนาะก็เลย ตัดไม้ตัวนี้มาทำเป็นรองเท้าเนาะ เบิ่งข้าพเจ้าจะขี่ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้ <laughs> การลงลงลงเบิ่งเนาะข้าพเจ้าก็ บ่เคยขี่เนาะ แต่เราต้องลงเบิ่งเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากลงก็ไปตัดไม้ไผ่มา เฮ็ดก็ได้ ถ้าว่าเราเฮ็ดสูงก็ได้เนาะแต่เราเริ่ม แบบว่าเราจะเริ่มเหียนหรือว่าเริ่มขี่เราต้องเฮ็ดมันต่ำเนาะ เวลาเราเหยียบเบาล้มไปมันจึงบ่เจ็บเนาะ <laughs> นี่ประมาณนี้นะ จะเป็นไม้ไผ่หรือไม้เมี่ยงก็ได้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะลองเบิ่งครับเจ้าขี่ กา กาบ่ฮู้ว่าได้บ่ได้เนาะเพราะว่า ข้าพเจ้าก็บ่เคยขี่เนาะ ก็บ่เคยขี่แล้วลองลองขี่ให้เบิ่งเนาะ เอ้ย โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ อะไรอ่ะ มันจะมีนะสองวิธีเยียดไม้ตัวนี้เนาะ เอาเอาเอาตีนมาเยียดตัวนี้ก็ได้เยียดฟังนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่คุ้นเคยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ม้วนได้ ผู้ใดอยากขี่แล้วก็ อยากนะ เฮ็ดไม้ตัวนี้ก็ไปซอกไม้ไผ่มาเฮ็ดนะ เย็บตัวนี้เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ ก็ประมาณนี้ โอ้ มึนนะ โอ้เกิดมาได้เลยเกินนะ เขาจะยืนยืนตรงๆบ่ได้เนาะ ของต้องขยันมาเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้นี่สมัย แต่กี้แต่ก่อนสมัยปฐมเกนี่เผ่ามงเฮานี่เขาเจ้า ใช้เป็นกีฬาเนาะ เป็นกีฬา ชนิดหนึ่งหรือว่า เป็น กีฬาที่ประจำชนเผ่าเนาะ ตัวนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีคนขี่ได้แล้ว ข้าพเจ้าก็ขี่นะเวลาเขาขี่หรือว่าเขาเหยียบไม้ตัวนี้ เวลาเขาย่างเขาต้องเอามือ น่ะดึงนะไม้ตัวนี้เนาะ เพื่อมันบ่ให้หลุดหลุดมันอยู่ตีนเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะผู้ใดอยากญาติอะนะเฮ็ดแล้วก็ไปลงเฮ็ดลงขี่เบิ่ง จะแนะนำให้เนาะถ้าว่า เขาก็เป็นคนบ่เคยขี่จักเทื่อเขาต้องตัด ระยะติดอะนะตีนเหยียบตัวนี้กับตัวนี้ให้มันต่ำเนาะ เพื่อให้เวลาเขาล้มแล้วมันจึงบ่เจ็บเนาะถ้าว่าเขาเฮ็ดมันสูงเนาะเวลาเขาล้มเนี่ยมันจะอันตรายเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าสิบอกนายยายามเบื่อเนาะหรือว่ายาที่นะเขาใช้ไป ดับป่าเนาะ ตัวนี้เนาะจะเป็นใบตัวนี้ ส่วนแรกไอ้น้องมงของเขานี่น่าจะหูดีเนาะ ยายาตัวนี้จะเป็นยำเบื่อที่เขาไป เอาไปใส่ในน้ำแล้วปลาปลาตายเนาะตัวนี้ แต่จำบอแนะนำให้ทุกคนไปใส่เนาะถ้ามีแต่แนะนำให้ทุกคน ได้รู้จักเนาะ ตัวนี้จะเป็น ใบจะเป็นใบอ่อนตัวนี้จะเป็นสีเหลืองแดงตัวนี้เนาะ แล้วใบแก่มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเราที่เอาไปเป็นยาเบื่อหรือว่าเป็น ปลานี่เราต้องอะนะ ขุดเอานะฮาดของมันเนาะ ตรงนี้ เราขุดนะฮาดของมันแล้วเราสิไป ในน้ำแล้วเราสิ เอาไปจมน้ำเนาะประมาณสามสิบนาทีแล้วปลาตายเนาะตัวนี้ แต่จำบนแนะนำให้พี่น้องทุกคน ไปเฮ็ดเนาะมีแต่แนะนำให้ทุกคนได้เบิ่ง เนาะบางเทื่อก็มีคนฮู้แล้วบางเทื่อก็บ่มีเนาะตัวนี้ สำหรับพอมองเขานี่ฮู้เนาะ จะพ่อใหญ่จะน้อยเจียมาเลยนะ ที่เราเป็นจ้องจะเราเป้าเลยใช่ไหมจะรออีเสียจึงจะเป้าเถอะ จะน้อยเจียเป็นมองจะไรเจียมาเลยหลอนเจนะ จะน้อยไปเจ้ายอดตัวยานุเถาอู้จีเป็นมองจะเราเลยมั้งจะน้อยหลอนเจ ซื้อจะน้อยมาก็หลอนเจน้อยชูจานะ จะน้อยนะ ตัวนี้จะเป็นยามเบื่อ ลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็มีเนาะเคสนี้มีไล่เคสนี้ เคสนี้จะมีไล่ เดี๋ยวนี้เขาหนางามงามเนาะฝนตกไปสองสามอาทิตย์ เขาหนางามเลย นั่นมาได้จี
กันกันแล้ว
กันเถอะ นี่เนาะนี่เนาะพุทธนมกันเถอะพุทธี จะมันได้โลลี เด็กน้อยคนนั้นเขาจะไปโรงเรียนเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาแบบนี้เขาจะ โรงเรียนนะมันอยู่ไกลเนาะก็เลยย่างไป ย่างตามทงไร่ทงนานี่ไปก็ประมาณ สามสี่ กิโลเมตรเนาะเด็กน้อยประมาณ เจ็ดปีแปดปีเนาะ ห้าปีก็มีเนาะหรือว่าห้าขวบแปดขวบเนาะ บ้านนอกเฮาเนาะโรงเรียนอยู่ไกลไกล ย่าง ย่างไป สี่กิโลเมตรก็บ่แม่นธรรมดาเนาะสำหรับเด็กน้อย ทางการบ่แม่นทางที่ดีเนาะก็ย่างตามทงไร่ทงนานี่ไป ยังมีสามสองสามคนก็ยังมาเนาะ ก็ประมาณนี้นะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในวิดีโอต่อๆไปนะ มื้อนี้ครับเจ้าก็ไปเลาะป่าหรือว่ามาเที่ยวสวนป่าเนาะเกือบหมดมื้อนะ เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ตอนอยู่อยู่เขาอยู่ภูนั้นคิดว่าฝนก็จะตกเนาะแต่ลงมาฮอดพี่แล้วก็ ฝนบ่ตกแล้วเนาะ ก็มีแต่ประมาณนี้นะก็ช่วยกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ